ต่อไปนะครับข้อที่7นะครับข้อที่7บอกว่าปล่อยก้อนหินขนาดเล็กและใบไม้ที่มีมวลเท่ากันนะครับ ประเด็นอยู่ที่ว่ามีมวลเท่ากันนะ จากที่สูงเท่ากันนะครับ พบว่าก้อนหินตกถึง พื้นก่อนใบไม้ก้อนหินตกถึงก่อนนะครับ ข้อใดถูกต้องเกี่ยวกับน้ำหนักของก้อนหิน และน้ำหนักของใบไม้โอเคถามเกี่ยวกับน้ำหนักนะปกติน้ำหนักของเราจะหาจาก W เท่ากับ M คูณ G นะครับW คือน้ำหนัก นะครับ น้ำหนักมีหน่วยเป็นอะไรครับ มีหน่วยเป็นนิวตัน นะครับ มีหน่วยเป็นนิวตัน M คือมวล นะครับมีหน่วยเป็นกิโลกรัมนะครับ G คือแรงโน้มถ่วง นะครับ แรงโน้มถ่วงมีค่าประมาณ10 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง นะครับความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงนะปกติเราหาจากสูตรนี้ทีนี้เขาถามว่าข้อใดถูกต้องใช่ไหม โดยที่มีมวลเท่ากันนะมีมวลเท่ากัน ก้อนหินมีน้ำหนักมากกว่าใบไม้ข้อนี้ผิดได้เลย นะครับ ถ้ามวลเท่ากันน้ำหนักมันก็ควรจะเท่ากันนะครับ ก้อนหินมีน้ำหนักน้อยกว่าใบไม้นี่ก็ผิดได้เลยนะครับเพราะว่าน้ำหนักของเราเกิดจาก m คูณ g ถ้าเกิดว่ามวลเท่ากันไอตัว m เท่ากันเนี่ย ค่า g มันเท่ากันอยู่แล้วคือ10เท่ากันอยู่แล้วดังนั้นแปลว่า น้ำหนักของ2อันนี้ต้องเท่ากันก้อนหินและใบไม้มีน้ำหนักเท่ากันเพราะมีมวลเท่ากันจากสถานการณ์ตรงนี้เราสรุปได้เลยว่าคำตอบที่ถูกคือข้อ3นะครับ ตามสูตรที่ครูยกมาคือ W เท่ากับ m คูณ g นะครับถ้าเกิดมวลเท่ากันไม่ว่าเราไปทำยังไงก็แล้วแต่น้ำหนักมันจะต้องเท่ากัน ในภาวะเดียวกันนะครับไม่ใช่ว่า ใบไม้ตกอยู่ที่โลก ก้อนหินไปตกอยู่ที่ ดวงจันทร์แบบเนี้ยอันนั้นน้ำหนักไม่เท่ากันนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าที่โลกกับที่ดวงจันทร์มีค่าตัวเจ้าแรงโน้มถ่วงไม่เท่ากันแต่ถ้าตกอยู่บนโลกเหมือนกันเช่นจากความสูงเท่ากันด้วยแบบเนี้ยยังไงก็แล้วแต่นะครับน้ำหนักจะต้องเท่ากันนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อนี้เป็นเรื่องของสถานการณ์เห็นไหมครับถ้ามันโจทย์ยาวๆแบบนี้เราให้หาโจทย์ก่อน โจทย์จะอยู่ตรงนี้จงหาแรงเสียดทานที่พื้นกระทำต่อกล่อง โอเคเรารู้แล้วว่าเขาจะหาแรงเสียดทานใช่ไหม ทีนี้บอกว่าไปดูสถานการณ์นะบอกว่าเด็กชายดำออกแรง3นิวตันเด็กชายแดงออกแรง7นิวตัน ดันกล่องใบหนึ่งดังรูปพบกล่องอยู่นิ่งนะครับเราจะเห็นว่าเขาดันมาทางเนี้ยนะครับดันมาทางเนี้ย7นิวตันดันมาด้านนี้3นิวตันนะครับดังนั้นเราจะหาผลรวมของแรงก่อนซิกมา F ของเราจะได้ว่า ฝั่งนี้นะครับครูให้เป็น F1 แล้วกันจะได้ค่าที่ออกมามันจะได้เป็นบวกนะครับจริงแล้วให้ฝั่งไหนเป็น F1 ฝั่งไหนเป็น F2 ก็ได้นะครับ ทีนี้เราก็จะได้ F1 คือ7 นิวตันใช่ไหมครับคือตรงนี้นะครับส่วน F2 ที่เราเอามาลบนะครับก็คือ7ลบ3นั่นแหละนะครับเขียนปึ๊บ F1 ลบ F2 โอเคไหมครับ เดี๋ยวเขียนให้มันครบตามสมการก็ได้นะครับ F1 ลบ F2 ก็คือ7ลบ3ซิกมา F ของเราก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ4 นิวตันนะครับตรงนี้คือซิกมา F หมายถึงว่าผลรวมของแรงสุทธินะครับเราจะได้เป็น4 นิวตันแล้วไปทางไหนครับ ผลรวมของแรง4 นิวตันจะเห็นว่าฝั่งนี้มัน7 นิวตันใช่ไหมครับมีค่ามากกว่าใช่ไหมครับดังนั้นผลรวมของแรงซิกมา F เนี่ยจะดันมาทางนี้นะครับซิกมา F ของเราจะดันมาทางนี้ที่ด้วยขนาดของแรงเท่าไหร่ครับ4 นิวตัน วัตถุจะเคลื่อนที่มาทางนี้นะครับ เคลื่อนที่มาทางนี้ทางซ้ายมือใช่ไหมครับทางนี้จะเป็นทางซ้ายเนาะ ทางซ้ายส่วนทางนี้จะเป็นทางขวา ถูกต้องไหมครับ ทีนี้วัตถุเคลื่อนที่มาทางนี้เขาถามหาแรงอะไรครับถามหาแรงเสียดทานใช่ไหมแรงเสียดทานความหมายของแรงเสียดทานก็คือแรงที่คอยต้านการเคลื่อนที่ใช่ไหมครับ แรงเสียดทานคือแรงที่คอย ต้าน การเคลื่อนที่ หมายความว่ายังไงครับหมายความว่าถ้าเกิดแรงตรงเนี้ยมาทางด้านซ้ายใช่ไหมครับแสดงว่าแรงเสียดทานต้องมาด้านตรงข้ามครับ ต้องมาทางนี้ตรงข้ามกันนี่คือแรงเสียดทานนะครับจะต้องมาด้านตรงข้ามดังนั้นแรงเสียดทานไปด้านไหนครับไปด้านขวานะครับแรงเสียดทานไปทางขวาคือมาคนละด้านเพราะว่าเคลื่อนที่ไปทางซ้ายแรงเสียดทานไปด้านขวาแล้วแรงเสียดทานเคลื่อนที่ไปด้านขวาด้วยขนาดที่คอยต้านแรง การเคลื่อนที่เท่าไหร่ครับก็คือคอยต้านอยู่ที่ 4F ของแรงเสียดทานที่4 นิวตัน เท่ากันกับการเคลื่อนที่นะครับก็คือเหมือนกับมีแรงกิริยาจะต้องมีแรงปฏิกิริยากลับมาด้วยขนาดของแรงที่เท่ากันนั่นเองนะครับก็เลยตอบข้อที่4 นิวตันไปทางขวานะครับตรงนี้คือตอบข้อ2นะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูข้อถัดไปนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูข้อที่9นะครับ ข้อที่9ข้อนี้นะครับบอกว่านะครับข้อใดอธิบายเกี่ยวกับแรงไฟฟ้าได้ถูกต้องนะครับ แรงทางไฟฟ้านะครับ เกิดขึ้นโดยที่วัตถุไม่ต้องสัมผัสกันโอเคใช่ เป็นแรงเฉพาะแรงผลักเท่านั้นไม่ใช่ เป็นแรงดูดเท่านั้นไม่ใช่ เป็นแรงต้านเท่านั้นไม่ใช่นะครับ ก็ตอบข้อ1แค่นั้นเองนะครับ เกี่ยวกับแรงทางไฟฟ้าคือเกิดขึ้นโดยวัตถุไม่ต้องสัมผัสกันนะครับ ตรงนี้เป็นแรงทางไฟฟ้าได้นะครับ ก็คือแรงไฟฟ้าขั้วบวก ไฟฟ้าขั้วลบอะไรแบบนี้นะครับ เอาง่ายๆก็เหมือนกับว่าถ้าเคยเห็นไฟช็อตไหมเวลาไฟฟ้าแรงสูงมันช็อตแบบนี้คือสายไฟมันแทบจะไม่ได้ ถูกกันเลยแบบนี้นะครับ มันก็สามารถที่จะช็อตกันได้อะไรแบบนี้ก็คือเกิดขึ้นได้โดยวัตถุไม่ต้องสัมผัสกันก็ได้นะครับ หรือว่าบางทีเรา เข้าไปใกล้สายไฟแบบนี้แล้วไฟมันไฟฟ้าแรงสูงมากแบบนี้เราอาจจะโดนช็อตก็ได้ ดังนั้นเขาจึง มีป้ายห้ามหรือมีรั้วห้ามบริเวณที่เป็น เสาไฟฟ้าหรืออะไรพวกนี้ไม่ให้คนเข้าไปใกล้นั่นเอง นะครับเดี๋ยวไปดูข้อถัดไปนะครับ ข้อที่10นะครับ เขาถามว่า ข้อใดมีน้ำในขวดมากที่สุดนะครับข้อนี้ ขวดที่เคาะแล้วได้ยินเสียงดังสุดได้ยินเสียงค่อยสุดได้ยินเสียงแหลมสุดได้ยินเสียงทุ้มสุด โอ้จริงๆข้อนี้ก็ตอบได้เลยนะครับ รู้ไหมตอบข้อไหน เก็บไว้ในใจแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับแต่ครูรู้แล้วว่าตอบข้อไหนนะครับเดี๋ยวไปดูสถานการณ์ด้านบนนิดนึง ขวดแก้วทึบขนาด3ขวดใส่น้ำปริมาตรต่างกันนายมานะต้องการพิสูจน์ว่าขวดใดบรรจุน้ำไว้มากสุดโดยไม่มีการเปิดขวดจึงเคาะที่ด้านล่างของขวดทั้ง3ขวดโดยใช้แรงที่เท่ากัน นายมานะพบว่าขวดน้ำแต่ละขวดมีเสียงดังแตกต่างกันนะมันเป็นเรื่องของเสียงนะครับถามว่า ถ้าเกิดว่าน้ำมากมันจะเสียงไงก็คือมันจะถ้ามวลมากเนี่ยจะเสียงทุ้มถ้ามวลน้อยก็เสียงแหลมเวลาเราเคาะขวดอ่ะ ง่ายๆเลยนะครับ ก็คือเฉลยข้อที่4นะครับก็คือถ้าขวดที่มีน้ำอยู่มากเนี่ยนะครับจะต้องมีเสียงทุ้มนั่นเอง นะครับส่วนเสียงดังเสียงค่อยขึ้นอยู่กับอะไรครับขึ้นอยู่กับแรงที่เราเคาะว่าเราเคาะ แรงมากหรือเคาะ เบามากอะไรแบบนี้ก็จะดังค่อยดังแรงส่วนถ้ามันจะเป็นเสียงทุ้มหรือเสียงแหลมเนี่ยขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำในขวด นะครับก็คือง่ายๆนะครับตอบข้อ4เลย นะครับต่อไปนะครับ